ผลฟีนิกซ์ผลปีศาจนกอมตะที่แค่ได้ยินชื่อใครๆเขาก็ว่ามันโกงแล้วใช่แต่นั่นแค่ในเรื่องวันพีซแต่ในเกม Blox Fruits อะไม่แต่เดี๋ยวก่อนนั่นเป็นแค่เรื่องในอดีตเพราะว่าตอนนี้ Blox Fruits อัปเดตใหม่มีผลฟีนิกซ์ตื่นมาซึ่งบอกเลยว่าความโหดของมันนั้นมาพร้อมกับความยากในการได้มาครอบครองและ24ชั่วโมง Blox Fruits วันนี้ผมจะเอาพลังนั้นมาครอบครองให้ได้จะเป็นยังไง ไปดูเปิดคลิปมาเริ่มต้นด้วยไอ้คู่หูกับผมนะเขาชวนผมไปลงดันผลฟีนิกซ์ไอ้เราก็บอกไปว่าตอนนี้ยังไปถึง400เลยจะไปลงได้ไงแต่ไอ้คู่กับผมนะเขาก็คะยั้นคะยอไม่เลิกเขาบอกกับผมว่าลงได้ลงได้ไอ้ผมนี่ก็โดนคะยั้นคะยอมาสักขนาดนี้คงจะผ่านไม่ได้ผมจะรีบขับเรือไปที่กองบัญชาการเลยทันทีไอ้คู่ผมเขาก็แลกตั๋วลงดันให้เราเขาก็มายืนในแท่นและปฏิบัติการการลงดันจึงได้เริ่มผมรู้ว่าพวกคุณกำลังดูหน้าจอดำๆอยู่ใช่เขาไม่รู้อยู่ดีโปรแกรมมันเกิดอะไรขึ้นมาอยู่ดีมันก็อยู่อัดไปเองอีกแล้วหรือจะไม่ให้มีอุปสรรคสคริปต์มันไม่ได้เลยหรือไงเอาว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องย่อให้ฟังแล้วกันครับคืออย่างที่เห็นไปว่าภาพล่าสุดคือผมไปลงได้กับคู่หูผมสองคนแต่มันดันลงไม่ไหวเพราะไอ้ดาฟินิกมันโหดวกคู่หูผมเขาก็เลยไปเรียกลูกน้องมาช่วยแล้วก็ทำให้ลงได้ไหวแล้วก็ตัดภาพมาอีกทีแล้วก็ตัดภาพมาอีกทีในเวลาปัจจุบันซึ่งไอ้ผมเนี่ยก็เพิ่งรู้ตัวว่าคลิปมันหยุดอัดไปเองตอนลงเซตเนี่ยแหละ ที่โชคชะตาจะไม่เข้าข้างกันบ้างเลยหรือไงงั้นเอาว่าเรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยแล้วกันเหมือนกับเรื่องของผมกับเธอแล้วก็มาดู skill ของเรากันดีกว่า skill แรกที่เตือนเริ่มเป็น skill Z มันก็เลยปุ๊บมันก็เป็นการกางปีกออกมาซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกก็ว้าวแต่ปีกก็สวยแล้วอ่ะโว้ โคตรเท่ของโคตรดีซึ่งเมื่อก่อนปล่อยไปมันก็จะเป็นการกระพือปีกตบไปขนาดแล้วก็เป็นคลื่นกระแทกออกมาซึ่งมันโคตรสวยโว้ โคตรเท่ นี่แค่ skill แรกก็เท่แล้วอ่ะจะบอกว่าดีเป็น skill ที่สวยสุดที่ผมเคยเจอมาใน Blox Fruits เลยก็ได้คือมันเท่จริงผมสามารถกดเล่นได้ทั้งวันเลยนะพูดจริงซึ่งก็แน่นอนครับด้วยความเพลินของใหม่ผมจะเอา skill ไปยิงตัวนู้นตัวนี้ blah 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 มั่วไปหมดแต่เนื่องจากโควตาการแลกตั๋วลงดันของคู่หูผมแล้วก็ลูกน้องของเขานั้นหมดเป็นที่เรียบร้อยเราจึงเอาฟาร์มมาเรียไปถึง400รอดีกว่าก็แม้จะให้มารอเขาแบกอย่างเดียวคงไม่ได้มันก็ต้องมีช่วยเหลือตัวเองกันบ้างผมหมายถึงก็แบบเอาฟาร์มเวลเองนะครับก็นั่นแหละที่ผมหมายถึงอ่ะเนี่ยพวกคุณคิดอะไรกันนะโอ้โหท่านเรื่องจังเลยแล้วปฏิบัติการการฟาร์มจึงได้เริ่มแต่พอฟาร์มไปได้สักพักผมก็นึกขึ้นได้ว่าไอ้โปรแกรมของผมมันมีปัญหาอยู่นี่หว่าผมจึงยกเลิกปฏิบัติการการฟาร์มแล้วก็ไปหาทางแก้แล้วจนกระทั่งในที่สุดก็แก้ได้แล้วซึ่งก็ใช้เวลาในการแก้อยู่นานคือนานแบบนานจริงๆอ่ะจนกระทั่งคือผมแล้วก็ลูกน้องเขาซื้อตั๋วลงดันได้อีกรอบอ่ะแล้วก็แน่นอนทั้งสองก็ช่วยผมมาลงดันอีกตามเคยใช่ไอเด็กคิวของอย่างเราจะผ่านไปได้ยังไง จึงรีบไปหาของใครเร็วลูกคุณหนูพอรีบขับเรือหางยาวไปที่เกาะภาษากลางทะเลทันที แล้วก็มายืนในแท่นลงดัน และปฏิบัติการการลงดันนั้นจึงได้เริ่ม และเพื่อไม่ให้เป็นการขัดจังหวะ skill สวยๆไอ้ว่าผมมาตัดไปตอนใน skill เลยแล้วกันครับเพราะว่าจะให้บรรยายดาวฟินิกส์คงได้ใช้เวลาไปหลายนาทีกันพอดี เอาดีว่าเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังทีหลัง แล้วก็ตัดภาพมาที่ตอนอยู่ในห้องเหลือง ก็ได้มาคุยคนที่หน้าตาหล่อขายผมเพื่อมาคุยไปปุ๊บดูราคาแล้วก็ต้องตกใจ มันไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนี่หว่าที่แรกผมดูว่าจะแบบ skill 2มันก็หลายพันแล้วอะไรเงี้ยเพราะเราก็เห็นว่าเป็นผลระดับ advance ด้วย แต่นี่มันได้แพงเลยนี่หว่า แล้วก็จึงเขาให้ แล้วก็ไหนไหนมาดู skill กันหน่อย skill ที่ตื่นในรอบนี้นะเป็น skill X ใช่ครับที่แรกผมก็คิดงั้นแต่พอกดไปปุ๊บ skill นั้นมันก็ยังเหมือนเดิม แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าพอฟินิกซ์มี skill บินด้วยนี่หว่าที่ตามปกติแล้วนั้นจากประสบการณ์การทำผมตื่นมามากมาย ปกติมันจะให้ skill แรกก่อนแล้วตามด้วย skill บิน ผมไม่รู้แล้วนะเราจึงมาชักช้ารีรอรีบกด skill บินทันที แต่ว่ากดออกมาก็มันก็เหมือนเดิมเลยนี่หว่าคิดในใจว่าคงไม่ใช่แล้วคิดในใจว่าบางที่มาจะเพิ่มแค่ความเร็วก็ได้ จึงลองบินดูสักหน่อยแต่พอลองบินออกไปปุ๊บก็เฮ้ เมื่อไฟอะไรต่างๆนานาแล้วเฟกจากปีกนะจางหายไปกับห้องร่างจริงที่ปรากฏออกมา ซึ่งเราได้เห็นก็ว้าวโคตรเท่ สำหรับใครครับที่ต้องรันและชนะไปครั้งที่2จะเพิ่งตกใจไปว่าเป็น skill มาถึงไม่เปลี่ยน ให้คุณลองกด F แล้วก็บินก่อน ให้คุณลองกด F แล้วก็บินออกไปนิดหน่อย คุณจะพบกับความเท่ และโควต้าการแลกตั๋วรถแรกของครูผมยังเหลืออีกหนึ่งใบ ใช่ ไอเด็กคิวคอยก็คงจะผ่านไม่ได้ผมจึงไปรวมแจมมาเขาอีกตามเคย ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าช่วงการลงดันเดี๋ยวผมจะเอาไว้พูดทีหลัง เพื่อไม่ให้เป็นการขัดจังหวะแล้วก็มาแต่ผ่านมากันเลยดีกว่า skill ที่เตือนมาในรอบนี้นั้นมันเป็น skill X เฮ้ยแค่ชื่อมันก็น่าสนใจแล้วนะ skill เนี่ยมันไม่ชื่อว่า Blue Flame แล้วมันก็ลองไอ้ปุ๊บมันก็เป็นการชูมือขึ้นพร้อมชาร์จบอลเกงกิแล้วก็ปล่อยออนไลน์ความเหม็นกินเต่าออกมาเป็นสีฟ้าๆซึ่งบอกตามตรงว่ามันโคตรเท่ความสามารถของมันเป็นการเปลี่ยน stamina ให้เป็นเลือดและที่สำคัญมันยังสามารถฮิวเพื่อนได้ด้วย ซึ่งไอ้ด้านนั้นไม่สำคัญเท่าไหร่มันสำคัญตรงที่มันโคตรเท่เรือไฟมันโคตรสวยเลยอ่ะผมสามารถกดดู skill วันนี้ได้ทั้งวันเลยนะพูดจริงแต่เสียเดียวตอนนี้ไปกิน stamina เยอะเกินไปหน่อยแล้วก็ต่อจากนั้นไอ้ลูกน้องของคู่ของผมเขาอยากบอก skill ฟีนิกซ์ตื่นที่ผมยังไม่มีให้ผมดูเราเลยก็พยายามเป็นการ spoil ตัวเองจึงหันหน้าหนีแล้วกลับไปฟาร์มดีกว่าหรือฟาร์มไปได้สักพักก่อเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตแล้วเดี๋ยวมาทำ damage ได้ด้วยโว้ นี่ทั้งเท่ทั้งสวยแถมยังยิวได้แถมมาทำ damage ได้อีกเหรอนี่มันผู้หญิงในฝันชัดๆเลยโว้ของโคตรดีแต่เนื่องจากโควต้าการลงดันนั้นหมดแล้วทำให้ปฏิบัติการการฟาร์ม mastery แบบจริงจังจึงได้เริ่มไม่รู้สิพอได้ใช้ skill ตื่นแล้วก็มาใช้ skill ปกติ skill ปกติมาดูโง่ๆยังไงไม่รู้แต่ก็เนื่องจากไอ้ผมฟินิกซ์นี่ไม่ได้เป็นผลโลเกียทำไมฟาร์มไปตายไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่คิดไปคิดมาก็เดี๋ยวนะเพราะว่าผมฟินิกซ์มาโกงก็สายโลเกียซะอีกซึ่งพอคิดไปคิดมาสาเหตุการตายจะเป็นเพราะความโง่ของผมมากกว่าถึงจะฟาร์มไปตายไป แต่ด้วยความที่เราอยากเห็น skill แบบจัดๆทำให้ปฏิบัติการการฟาร์มในระดับเนินการต่อแบบไม่หยุดพักผมคิดแน่ใจว่า skill ต่อไปมันต้องอลังการมากแน่ๆเลยคิดได้มาเขาต้องมีแสงสีฟ้าเยอะมากด้วยผมมึงใส่แว่นออฟตันรอไว้ก่อนเลยใช่เพราะว่าเขามีเลเลดาเอ็กเอมเบอร์ที่สามารถกรองแสงสีฟ้าได้เป็นอย่างดีและยังมีความคงทนเหมาะกับสนามรบม่วงแล้วก็ยังมี code MIUMA ลดราคาได้อีก100 บาทไปพอฟาร์มไปฟาร์มมาเขาก็เพิ่งสังเกตว่าตรงนี้มีห้องอะไรบางอย่างอยู่ด้วยมีความเป็นเด็กขี้สงสัยจึงลองเดินเข้าไปดูสักหน่อยแวะแต้มสมบัติด้วยครับเข้ามาข้างในมันก็ดูมันจะเป็นโถงที่มีทางยาวๆแล้วมีทางเลี้ยวนู่นนี่นั่นเมื่อเดินตามทางไปจนสุดซอยก็เจอเหมือนห้องสมุดยักษ์อะไรบางอย่างเรานี่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรกันเลยไปลองถามบรรณารักษ์ดูมันก็ถามว่าเรามาทำอะไรผมก็บอกไปว่า ocean เอาเบอร์ใครไม่ get ครับ ocean แปลว่ามหาสมุทร <coughs> เมื่อกี้มูครับโทษทีไอ้ดูบรรณารักษ์นี่ไม่บอกข้อมูลอะไรเราเลยแค่มาทิ้งทวนไว้ให้เรานิดหน่อยบอกให้เรามารอฟังในอัปเดตหน้าอ๋อเพราะว่าต้องเป็นในห้องที่มันล็อกอยู่แน่ๆลองคิดอะไรข้างในนั้นอาจจะเป็นบอสใหม่ก็ได้แต่ดูจากท่าทางแล้วคงไม่ได้เข้าไปง่ายๆแล้วก็ได้ความสงสัยอีกตามเคยผมลองบินขึ้นไปดูรอบหอคอยนิดหน่อยเพื่อจะได้เบาะแสอะไรบ้างแต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีครับและอยู่ดีๆผมก็นึกขึ้นได้ไอคลิปที่แล้วที่ผมลงไปมีผู้ชมทางบ้านเขาบอกเอาว่าไอหอของตากุลีมันยังสามารถใช้อย่างอื่นได้ด้วยเขาบอกเอาเพราะว่าไอ skill ดึงของมันนั้นถ้าปาไปที่สิ่งก่อสร้างมันจะเป็นการดึงเราไปแทนเราด้วยความสงสัยจึงต้องลองสักหน่อยซึ่งเมื่อลองแล้วนั้นก็โว้ มันใช้ได้จริงมันเป็นการปาหอกไอ้ปักแล้วก็ดึงตัวเราไปแบบสไปเดอร์แมนโว้ ของโคตรดีเลยระยะก็ดูจะไกลไม่ใช่น้อยโว้ ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าใช้แบบนี้ได้ด้วยซึ่งต้องขอขอบคุณคอมเมนต์จากผู้ชมทางบ้านครับแล้วก็กลับไปฟาร์มต่อตามเดิมอ๋อจะแตกแล้วคำนองจะแตกแล้วอ๋อ ถึง400มาสักทีถึงบอกว่าถึง400มาแล้วก็ตามแต่ก็ไม่รู้ต้องทำอะไรยังไงต่อจึงต้องเปิดคลิปพี่ปอ9598ดูนิดหน่อยแล้วผมก็ดูคลิปพี่แกไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอช็อตที่พี่แกลงดันคนเดียวซึ่งแรกมันก็ดูเหมือนจะไปได้สวยแต่พอไปมาพี่แกโดนเจ้าทะเลซัดตายเฉยซึ่งเราที่เห็นดังนั้นก็คิดในใจคิดถูกแล้วที่ไม่ไปลงคนเดียวคือถ้าที่ปอยังลงไม่ไหวเพราะเป็นลงคนเดียวมีหวังได้เละแน่ๆตัววิธีการซื้อตัวลงล่างของผลฟีนิกซ์นั้นถ้าเราไปที่ด้านซ้ายของเกาะแล้วก็เจอกับโฮหินแถวนี้เมื่อลงไปข้างล่างปุ๊บก็เจอกับนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังบาดเจ็บอยู่ให้แล้วเขาไปคุยกับเฮียแกเฮียแกก็บอกว่าเฮียแกรับบาดเจ็บจากการสู้กับโจรสลัดมาและตัวเราก็บอกว่าเดี๋ยวจะรักษาให้พอรักษาให้เสร็จปุ๊บเฮียแกก็ดีใจจัดเพื่อแม่งเล่นบทตามสไตล์ธานีศพเฮียแกบอกว่ารู้ไหมฉันน่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งนะบางทีอาจช่วยเธอมีพลังเยอะขึ้นก็ได้บลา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 ไอเราก็ตอบตกลงไปแล้วเฮียก็เสนอขายตั๋วลงดันฟีนิกซ์ให้ผมแต่เดี๋ยวก่อนถ้าจะให้เป็นลงคนเดียวคงไม่ไหวแน่ๆผมมึงต้องไปตามแต่แก๊งคู่หูมาช่วยนิดหน่อยซึ่งเขาก็บอกว่าครูดาวซื้อตัวเขาเสร็จพอดีเขาบอกเดี๋ยวซื้อให้ก่อนแล้วผมค่อยซื้อทีหลังแล้วก็มาปฏิบัติการการลงดันจึงได้เริ่มแล้วก็ตามภาพมาอีกทีไวเหมือนโกหกแล้ว skill ที่ตื่นมาในรอบนี้นั่นเป็น skill สี่ซึ่งมันก็เลยปุ๊บมันก็จะมีการกางปีกออกมาแล้วมันก็ปล่อยไปมันก็จะมีการพุ่งเข้าใส่ศัตรูพอจะศัตรูขึ้นฟ้าแล้วก็ทุบลงพื้นซึ่งมันโคตรเท่ โว้มันโคตรอลังการของโคตรดีโว้โคตรเท่ส่วน skill สุดท้ายนั้นจากการสันนิษฐานก่อนที่จะตื่นมันก็เป็นร่างฟีนิกซ์แบบเต็มตัวซึ่งร่างตื่นคงจะเดาได้ว่ามันก็ต้องเป็นร่างฟีนิกซ์นั่นแหละซึ่งด้วยความอยากรู้อยากเห็นอีกตามเคย จึงรีบไปแลกตั๋วลงดันทันทีเฮ้ยตั๋วลงดันมันเหมือนแบงค์500ยังไงไม่รู้ใช้เรื่องแบงค์500ไปแล้วก็มาลงดันกันดีกว่าตัดภาพมาในทีตอนลงดันไปที่เสร็จสิ้น ซึ่งมันมาดูว่า skill ไหนมันตื่นเราก็ต้องตกใจ ว่าเออทำไม skill มันไม่เปลี่ยนอ่ะโหมันก็เหลือ skill เดียวแล้วนะไอเราที่คิดในใจว่ามันคงต้อง bug แน่ๆผมจะลองถามเดอะแก๊งคู่หูแล้วเขาก็บอกกับผมมาว่ามันไม่ได้ bug เขาบอกว่าการตื่นรอบนี้มันไม่ได้เปลี่ยน skill ใดๆมันเป็นการเพิ่ม skill ใหม่เข้ามาพอได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งเออเข้าไปใหญ่ไม่มันจะมีเพิ่มเข้าใหม่เลยฟะแล้วก็บอกต่อกับผมว่ามันต้องกดคลิกแล้วก็ไหนไหนมาลองดูกันหน่อยซึ่งเมื่อเรากดคลิกไปก็ว้าวเป็น skill คลิกจริงๆมันเป็นการพุ่งเขาไปชนว้าวของโคตรดีนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเป็น skill ผมปีศาจเป็น skill คลิกอ่ะโว้ของโคตรดี ผมโคตรชอบ แล้วก็มา แล้วก็ด้วยความบังเอิญโควต้าการลงดันของคู่หูของผมก็เหลือหนึ่งรอบพอดีเมื่อก็ไปลองก็เหลือแค่หนึ่ง skill พอดีคงไม่มีอะไรเป็นใจแบบกว่านี้แล้วล่ะครับ แล้วก็มาปฏิบัติการการลงดันจึงได้เริ่มซึ่งตามที่สัญญาไปว่าจะรีวิวให้ฟังตอนสุดท้ายใช่ไหมซึ่งเอาจริงมันจะรีวิวยังไงดีอะแบบมันก็เป็นเหมือนดินแดงอะไรเทือกนั้นอะแบบโซนป่าป่าป่าแบบป่าดิบๆอะใช่ครับซึ่งกอ1กอ2กอ3กอ4มันก็จะเหมือนกันไปหมด แล้วมันก็มีอุปสรรคตอนไอ้พวกเจ้าฮาเลนเนี่ยแหละแต่ถ้าคุณไปลงแล้วมีคนจะหมดฟินิกซ์มันก็จะสบายมั่ว แล้วก็ให้คนใช้ผลพาตีบอลธรรมดาไปเพื่อที่จะการลงมาหลายตาก็มีเพียงเท่านี้ครับอ๋อใช่ แล้วก็อีกอย่างไอ้ก็สุดท้ายเวนี่เราเป็นแบบมารีนฟอร์เลยมันเหมือนก็ได้ลองแล้วก็ปีมาวางแบบไม่มีผิด ซึ่งบอกตามตรงครับว่าไอ้ด่านสุดท้ายเนี่ยยากของจริง แล้วก็ไหนไหนมาดู skill สุดท้ายกันหน่อยเมื่อกดไปปุ๊บมันเกาะขึ้นว่าเฮ้ย stamina ของนายนะมันไม่พอนะ ไอพวกเวนี่ก็ stamina เปลืองโคตรเลย แล้ว skill สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็แปลงร่างเป็นฟีนิกซ์ซึ่งมันโคตรเท่โดยเฉพาะสัญลักษณ์ตอนแปลงร่างอ่ะ มันมีมือสัญลักษณ์ฟีนิกซ์ออกมาด้วยแล้ว skill ต่างๆแล้วนะมันก็จะเปลี่ยนใหม่หมด skill แรกมันก็จะเพิ่มลูกบอลไฟเป็น3ลูก ส่วน skill ที่สองมันก็จะเพิ่มวงให้กว้างขึ้น ส่วน skill ที่สามก็ รู้สึกจะเหมือนเดิมแฮะ ส่วน skill คลิกก็รู้สึกจะเหมือนเดิมเช่นกัน ซึ่งโดยรวมคะแนนความเท่ผมให้เต็ม10ความโหดก็ให้เต็ม10เช่นกันเห็นอย่างนี้ damage แล้วใช้ได้เลยนะคุณ ของโคตรดี และในความเพลินของไม้ผมจึงเอาผลฟีนิกซ์มาตีบอลเล่นนิดหน่อยอ้อใช่ แล้วก็มีคนบอกเขามาว่าอัปเดตต่อไปมันจะมีผลโมจิตื่นด้วย ไอเรานี่ก็เดาๆมันต้องใช้ mastery ด้วยแน่ๆจึงคิดในใจว่ามาฟาร์มรออัปเดตหน้าดีกว่าจากนั้นจึงรีบเปิด Google ทันทีพอเช็คราคาอะไรนิดหน่อย ซึ่งก็อู้ราคาแรงไม่ใช่น้อย แต่ก็เฮ้ยทำไมเราไม่ไปดูที่ไอ้หนูขายผลก่อน เพื่อบางทีไอ้หนูเนี่ยจะเอามาขายก็ได้แต่พอเปิดที่ไอ้หนูขายผลดูก็ถึงกับตกอูรอบที่สองเพราะว่าผมมีผลโมจิอยู่แล้ วเกือบไปแล้วไงดีนะที่เรามาเช็คก่อนไม่งั้นผมได้เสียเงินฟรีๆแน่ๆและนั่นก็เป็นทั้งหมดใน24ชั่วโมงใน Blox Fruit วันนี้แล้วก็เนื่องจากผลฟีนิกซ์มันใช้400มาร์ทงั้นผมขอ400ไลค์แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับ bye